ให้ เอ็ม เจ เลยกู
คุย
เอาเฮียหลุดอีก
ไม่หลุดหลุดหลุดคุยเลย
จะเมื่อไหร่ เอ๊
ไม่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 
แน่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 ไอ้สัตว์แฟด
ไม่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 
โอ๊ย แป๊บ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 กระตุกวะ
กินได้ปะ
มันกระตุกวะมันกระตุกวะ
กินได้ปะ
มา
มาม่า
มาเด้ โอ้ยกูว่าจะทำอะไร
มึงอาจจะทำอะไร
อ้าวปัดระเบิดใส่ตัวเอง มึงตัด
อ้า ย
ไปไปกินมึงอ่ะ
อ้าวกำล่วง จุ๊บ ไอ้เหี้ยมึงแหลกอ่ะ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 ไอ้สัสเอาดิเอาดิ
อุ้ ย แหลกเหรอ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  อะไรพี่ไม่เข้าไปให้โง่หรอกแฟดอะแฮะอ้าวระเบิดนี่ว่ะ
เอาดิเอาดิ
อุ้ย แหลกไอ้เหี้ยไอ้เว็บวาร์ปได้เมื่อกี้
วาบได้เหี้ยอะไรมึง
กูแหลก
โอ้ยสัส
เอ็มเจ็ดตัดลำตัวครับ
ตุ๊ดตุ๊ดไอ้เหี้ยตุ๊ดไอ้เด็กดอ
โอ้แอะ แอะ
เออ
เอาเอา อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อุ้ยโดนทีนึง
เออ วันนี้วันนี้ ไอ้เหี้
อุ้ยโดนทีนึง
ย
ไอเลยังร้องเจอกูตัดลำตัว
ไอ้เหี้ยมึงอะแหลกไอ้สัส
เอ๊ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง พี่มันทำเฮียแล้วเว้ยกูไม่มัก สัตว์
เอากำกูโง่แกไอ้สัส
พี่ เอาล่วงอีก
กูโง่ไปสามรอบแล้วเนี่ย มาดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเหลือสามเลือดเหลือสามทำอะไรกับกู
เออ ไอ้เหี้ย
เนี่ยกูเหลือสามอะไรมากไอ้เว็บ ไปวิ่งอะไรบนหัวกูนะ อุ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยกลัวกลัวโอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วอย่าทำผมเลยพี่อย่าทำผมเลยโอ้ยกลัวกลัวกลัว กลัวแล้วกลัวแล้ว
แผะ
มาดิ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 มา ทำลาย ทำลายครับทำลาย
เดี๋ยวก็รู้กูทำอะไร
เออไอ้เฮียเดี๋ยวเดี๋ยวกากแหละ
กูโดดทีเดียวกูได้นะเว้ย
แคนตุ๊ดแคนตุ๊ด
เว้ย เหี้ยลืมโดด กดตามกูมาทำไม
ไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
มาดิมึงลงมาดิ ใจปะล่ะ ลงมาดิ มาดิ
มาดิ
เดี๋ยวมึงรู้ไอ้สัส
รู้คือไร
อุ้ย
มาดิมาดิมาดิ
อุ้ยอุ้ยมึงมึง มึง มึง
ไอ้เชี่ยมึงแหลกอะไอ้สัตว์
เอ้ยกูหายแหลกแล้ว
ไปไกลปิง หายแหลกพ่องปิงมึงเหลืองอ่อยเลยไอ้สัตว์
เออก็แค่ปิงเหลืองอะไรมากมายวะว้ายแฟด ระเบิดนี่หว่า
อ้าไอ้ควายแฟดอยู่นี่
ไหนวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลบเล็บเลยเล็บเลย เดี๋ยวมึงรู้กันไอ้เว็บ
เย่ เย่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 
เดี๋ยว มึงรู้
เนี่ยไอ้เหี้ยปิงมึงอะไอ้สัตว์ ชก
อืม โอ้
โอ้ย กวนตีนกวนตีน ไอเด็กหัวดอ
เรียซอสอะ ไหนอะไรเป็นซอสมึงวะ
มึง กูเปิดใช้แล้วเนี่ย
อุ้ยไอสัตว์โดดมาฟันหัวเลย
ไม่โดนหัวมึงดูไงโดนหัววะ บ้าบ้าไอ้บ้า
วิ่งหนีวิ่ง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 
เนี่ย
เพิ่ม point เว้ยท
ตุ๊ดมันี่จะเป็นอย่างเงี้ย
กูขออยู่ฝั่งเนี้ยเพราะมันเพิ่ม point
เออเนี่ยตุ๊ดจะเป็นอย่างเงี้ย
เอาต่อปะ